ข่าว ค่ายพระไตรปิฏกรุ่น อริยสัจสุดประเสริฐ ณ สวนป่านาบุญสอง ค่ายพระไตรปิฏกครั้งที่ สามสิบแปด รุ่นอริยสัจสุดประเสริฐ ได้จัดขึ้นณสวนป่านาบุญสอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดขึ้นทั้งหมด เก้า วัน โดยผู้เข้าค่ายมีการพักค้าง และเดินทางไปกลับจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด ท่าน และมีจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม ที่มาร่วมบำเพ็ญจำนวน เจ็ดสิบสี่ ท่าน ในค่ายครั้งนี้มีกิจกรรมคือ การฟังบรรยายธรรมะจากพระไตรปิฎก โดยท่านอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน เป็นหลัก ส่วนกิจกรรมอื่นๆก็มีเช่น ร่วมกันเตรียมพื้นที่ในการทำกสิกรรมไร้สารพิษ ในรูปแบบต่างๆ เช่น การแยกต้นกล้าลงดิน ตัดแต่งต้นไม้บริเวณพื้นที่ เก็บกวาดใบไม้มาทำปุ๋ย ซึ่งชาวค่ายได้เรียนรู้การทำโคกหลุมพอเพียง เพื่อการปลูกต้นไม้ให้แข็งแรงแบบประหยัดเรียบง่าย โดยมีอาจารย์หมอเขียวพาทำ ในวันที่สามของค่ายในครั้งนี้ ได้รับความเมตตาจากท่านสมณะ จากพุทธสถานทะเลธรรมจังหวัดตรัง จำนวนสี่รูป มาบรรยายธรรมะ เป็นธรรมะรับอรุณ และธรรมะก่อนฉัน และธรรมะก่อนนอน ให้กับพี่น้องชาวค่าย และมีการเข้ากลุ่มพบสมณะ เพื่อสนทนาธรรม และตอบคำถามให้กับชาวค่ายที่สนใจ เพื่อเป็นการเชื่อมร้อยจิตวิญญาณ ด้วยการใช้ยาเม็ดที่แปด ผ่านกิจกรรมนี้ โดยในวันสุดท้ายของการจัดค่าย ได้มีการประชุมใหญ่สามัญของสาขาพรรคสัมมาธิปไตย จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีสมาชิกผู้เข้าร่วมประชุมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ท่าน จากการได้มาร่วมค่ายพระไตรปิฎกในครั้งนี้ พี่น้องชาวค่ายต่างก็ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่ทำ และมีความสุข มีพลัง ในการได้มาทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งถือว่าเป็นการทำความดี ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น และยังสามารถนำไปปฏิบัติต่อได้ในชีวิตประจำวัน เป็นการปฏิบัติธรรมแบบลืมตา ที่ทำทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านไปพร้อมๆกัน เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ